วันนี้ครูลิตจะมีเทคนิคในการบวกเลขให้ไวขึ้นจำง่ายๆใน 3 ขั้นตอนเท่านั้นนะครับ เรามาดูกันนะครับ เทคนิคที่ 1 การจับคู่ตัวเลข จับคู่ตัวเลขก็คือเราจะมองหาตัวเลขที่รวมกันแล้ว ผลลัพธ์ได้ 10 นะครับ ยกตัวอย่างเช่น 1 คู่กับ 9 2 คู่กับ 8 3 คู่กับ 7 4 คู่กับ 6 และก็ 5 คู่กับ 5 เพราะว่า 1 รวมกับ 9 ได้ 10 2 รวมกับ 8 ได้ 10 3 รวมกับ 7 ได้ 10 4 รวมกับ 6 ได้ 10 5 ก็รวมกับ 5 ได้ 10 เหมือนกัน อย่าลืมนะครับ จับคู่ตัวเลขไว้จำไว้ด้วยนะครับ 1 กับ 9 2 กับ 8 3 กับ 7 4 กับ 6 แล้วก็ 5 กับ 5 ครับ มาดูเทคนิคที่ 2 การกระจายตัวเลข กระจายตัวเลข เช่น เราต้องการหา 34 บวกกับ 45 34 ก็คือ 30 บวกกับ 4 45 ก็คือ 40 บวกกับ 5 เพราะฉะนั้นตรงหลักหน่วย 4 บวก 5 เราก็จะรวมกัน แล้วก็จะบวกหลัก 10 ด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นในตัวอย่างนี้ 4 บวก 5 ได้ 9 30 บวก 40 ได้ 70 เพราะฉะนั้น 70 บวก 9 ก็จะเท่ากับ 79 นั่นเองครับ เป็นคำตอบนะครับ <coughs> เทคนิคที่ 3 เทคนิคการปัดขึ้นลบออก ปัดขึ้นลบออกยังไงมาดูนะครับ 39 บวกกับ 53 เราจะสังเกตเห็นว่า 39 จะขาดอีก 1 นะครับ เพื่อจะเป็น 40 เพราะฉะนั้นเราก็บวก 1 ไปให้เป็น 40 แล้วก็บวกกับ 53 พอเป็นจำนวนเต็มเราก็จะง่ายเลย 40 บวก 53 เราก็จะได้เป็น 4 บวก 5 เป็น 9 ก็ 93 แต่เมื่อสักครู่เราบวกไป 1 เพราะฉะนั้นเราต้องลบออก 1 ก็จะเป็น 93 ลบ 1 เป็น 92 นะครับมาดูตัวอย่างที่ 2 48 บวกกับ 35 เราจะสังเกตเห็นว่า 48 จะขาดอีก 2 จะครบ 50 นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็บวกไป 2 48 บวก 2 ก็เป็น 50 50 บวก 35 ก็จะเท่ากับ 85 แต่เมื่อสักครู่เราบวกไป 2 เพราะฉะนั้นเราก็จะหักออก 2 ก็คือลบออก 2 เหมือนกัน 85 ลบ 2 ก็จะเป็น 83 เป็นคำตอบนะครับ เพราะฉะนั้นสรุป 3 เทคนิคง่ายๆที่จะทำให้เราบวกเลขได้ไวขึ้น เทคนิคที่ 1 คือ จับคู่ตัวเลขครับ เทคนิคที่ 2 การกระจายตัวเลข เทคนิคที่ 3 คือการปัดขึ้นลบออก ครับ ปัดขึ้นเท่าไรลบออกเท่านั้น 3 เทคนิคง่ายๆนี้ นักเรียนสามารถนำไปใช้ได้และแต่ต้องฝึกทำซ้ำๆบ่อยๆนะครับทำให้เราบวกเลขได้ไวขึ้น ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามช่องด้วยนะครับ